เขาบอกว่าวงการบันเทิงถึงแม้จะมีแสงสีเสียงอะไรก็ตามแต่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความเป็นมิกซ์เลย
ผมว่าอย่างที่บอกว่าผมโชคดี
อืม
ที่ผมมีเวลาปรับตัวเยอะ
อืม
กว่าที่ผมจะแบบมีชื่อเสียงขึ้นมา
ค่ะ
คือผมเริ่มมาจากแบบนักแสดงบทตัวคู่สามเป็นตัวร้ายเป็นช่วงนั้นเนี่ยมันเวลา สองสาม ปีเนี่ยสี่ปีเนี่ยมันทำให้เราแบบเริ่มชินกับวงการบันเทิง
อืม
ผมไม่ได้แบบมาปุ๊บแล้วดังปุ้งแล้วแบบอาจจะมีมีจังหวะที่แบบหลุดที่เหลิงไปอะไรเงี้ยครับผมผมจะไม่ค่อยมีโอกาสแบบนั้น ก็เลย
อืม
มันมันมันเป็นการแบบซึมซับมากกว่า
ค่อยๆซึมซับมาเรื่อย
ค่อยๆค่อยๆซึมซับมาเรื่อยๆมากกว่า เราก็เลยรู้ว่าเราต้องทำตัวแบบไหน
ๆ อืม
ให้คนเขาโอเคกับเรา คนรอบข้างโอเคกับเรา แล้วก็คนที่เราทำงานด้วยเขาโอเคกับเราอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
อืม หรือใครต่างๆที่เข้ามารูปแบบไหนเราได้เห็นมาทุกรูปแบบแล้ว
ใช่ครับเรามีตัวอย่าง เรามีกลุ่มพี่ๆที่อ๋อผมผมจะอยู่ในกลุ่มที่ผมเป็นเด็กสุดฮะในกลุ่มนะครับพี่ๆพวกแบบพี่ทันพี่ยุ้ยพี่อันนั้นเขาจะแบบโตกันหมด
อืม อืม
ผมจะมีอุทาหรณ์เยอะมาก
ที่จะมาเล่าสู่กันฟังว่า
<laughs> ใช่
ถ้าเจอแบบนี้ต่างๆแก้ไขปัญหาอะไรยังไง
<laughs> ใช่ใช่ผมก็จะมีอุทาหรณ์เยอะนะครับผมก็เลยก็เลยโอเคมันมันก็เป็นผลดีกับเราที่เราได้แบบเห็นตัวอย่างมาเยอะอะไรเงี้ย
อ่า แล้วทำให้เราแข็งแข็งแกร่งในวงการบันเทิง
แล้วทำให้เราแข็ง แข็งแกร่งขึ้นใช่ฮะ